อันนี้คือรอบเช้านะคะ อันนี้คือรอบเช้าค่ะ ใส่ผ้าอันนี้ไว้แล้วก็จะมาใส่คลี่นะคะ กลับมาแล้วรอบที่สองนะคะ รอบที่สอง อันนี้ของลิซซี่ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะคะ จะมาลองนับดูนะคะ รอบเย็นนี้ของยายเฒ่าก็ได้กี่ตัวคะ ตดน้ำปอมแปม คุ้มจังเลย โอ้ย มันบ่มีให้เคี้ยวดอกเฒ่า อย่าฟ้าว สิฟ้าวทอดเฮ็ดหยัง ใส่ชุดนี้แล้วมึงสิใส่ชุดใด
เด้ กูก็น่า
ลงทุนจังเลยเนาะ อยากอาบน้ำร้อนก็ไม่บอก เออ
ขี้ต้มมันแค่นึงแล้วมันก็ปึ๊ดว่ะ
อย่าคือมีคนอยู่นั่งละงายหลังนี่
ยายจะบอก ฮะ
มึงเฒ่ามึงอยากตายแล้วมึงไปขุดคะน้าบ่อีเจ็บ
ขุดข้อยกระทมอยู่เด้
ทมก็มันบ่ได้คือเก่า
ถ่ายกับบ้านเองต่อ
มึงน่ะได้ผ่า เอามาสิถอดอันนี้ อ้างทางใจมึงใส่หาสแต็กมันยากนำสูตรมึงแหละ มึงหงายลงคะน้ามันก็บ่แปลกดอก แหน่มันคือบ่ออกซะ นี่ออกมันก็ย่านตายบ่ มานับกันดูนะคะ ว่าของรอบเย็นนางสีได้กี่ตัวค่ะ แล้วของนางเฒ่าได้กี่ตัว โอ้ย เหนื่อยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีอีกรอบเย็นนะคะ
หัว
นั่งลงมาแจบติล่ะ มึงสิไปนั่งหยัง เดี๋ยวกูบ่ได้มาให้นั่ง กูจะไปว่ามาฮ้องใส่ขี้
สวัสดีค่ะ
มานับดูนะคะว่านางเจี๊ยบได้กี่ตัวค่ะ นับใส่นี่เลย ของนางค่ะ ตรงน้ำทวนเทียนนะคะ ใส่ให้สแต็กยังน้ำนี่บ่
ล่างมันไม่กินเลย
โอ้ย มันก็ตายไปแล้ววะ จับตี โอ้ย มันสิออกแล้วนะ สี่ หก 10 12 46 18 20 22 25 โอ้ย 6 28 30 33
บ่ 50 บ่เด้
35 36 38 40
อ้าย ฮอด 50 บ่กะ
42 44 46 47
48
48
50
49 50
50 พอดีเลย
นางได้ 50 ตัวพอดีนะคะ เดี๋ยวของนางสีจะนับใส่คู่น้อย มันออกแล้ว เราจะมาใส่ขี้น้ำได้สะ
น้ำผู้ละอยู่เงิน
เดี๋ยวเรานับดูก่อนว่าเราได้กี่ตัว มันลุ้นของนางสีนะคะ
อ๋อ นี่มือจะใส่ได้บ่ บ่ได้ตายได้
บ้า อ้างแต่เมื่อย จะสิเฮ็ดหยังเมื่อย ขุดก็ได้ 50 ตัวหนึ่ง
แดดก็แดด
โย่ มึงเบิ่งสุดมึงในภาคมึง ข้าแต่อยากสวย สิตายบ่ฮู้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มานับนะคะของหนูนะคะ 2 3 5 6 7 8 9 10 อย่าเต้นไปนะลูก 12 3 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88 90 92 94 96 98 100 ได้ 100 กว่านะคะ นางสีได้ตั้ง 100 กว่านะคะ
กว่าเท่าไหร่
2 4 6 8 10 12 14 16 18 อุ้ย ได้ 120 นะคะ 120 ตัวนะคะ สวดสวด 120 ตัวก็เป็น 170 กับ 150 กับ 320 ตัวนะคะ มื้อนี้ เป็นว่าเราได้ไป
320
320 ตัว เราจะเอามาใส่ถังไว้ก่อน หรือว่ายังไง
ใส่ถังไว้ก่อน
โอ้ มันไตออก
ใส่ถุงนะไว้ก่อน
ใส่ถุงมันก็ตายแล้ววะ มันตายนำอยู่ มึงก็เบิ่งในตัวมันตายนำอยู่นี่นะ
ตัวมันนั่นมันก็ตาย
ฮะละใส่เห็นยังเว้นๆ นี่
ใส่ก็ใส่ก็ใส่
เดี๋ยวไปเธอกะนั่นก็กับจังมาใส่นะคะบาดนี้ ว้าย วันเดียวนะคะ วันเดียวได้ 300 กว่าตัว คันแม่นว่ามันเยอะกันนะคะ นางเฒ่าก็ได้ซ้ำ 70-80 นี่ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกค่ะ มันก็สมผู้เฒ่านั่นแหละค่ะ นี่ ผมว่านี่ซะก่อน ว้าย ร้อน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  ตกน้ำปอมแปมค่ะ ผู้ลังคน
มาตัดไปยากสายไฟ
นี่ค่ะนะสิแตกอีกยังสายไฟ
ห่วย เดี๋ยวไม่สดแต่ว่า
โอ๊ย ร้อนจังเลยค่ะ บรรยากาศ เงียบสงัด มีลมโหยๆ เย็นนิดหน่อย ทางผู้นั้นกับผู้บ่าวดำนาพี่น้องเอ้ย เปิดเพลงแซวๆ อยู่นะคะ อย่าว่าได้มาเข่าเสียงอันนี้คอยเบิดเลยเสียงเพลงนะ โอ้ พอดีแหละ พญายูทูบเขาสิปล่อยเจ้า โอ้ ร้อนตับแตก มื้ออื่นไปอีกบ่เท้า
ไปทางใดมื้อ
มื้ออื่นคันนางตุ้ยๆ ไข้แน่ เฮากับผู้แล้วหาตุ้ยๆ ผู้แล้ว มีการฟังเบิ่งนะคะ เบิ่งท่าทางและทรงสิบ่รอดนะคะ เฮ็ดหยังนะกันเฮ็ดได้มือเดียวค่ะ ในความสลาของนาง กะซั่นก็สิไปสู้ตุ้ยๆ พุ้นละ
ฟังเบิ่งก่อน คันบ่ไปก็สิไปเช็ดบอก
อย่ามาฟังนะคะ เพื่อตะนักกับเพื่อตื้อโน่นนี่นั่น เว้ามาโลด ไปแล้วก็ไป บ่ไปแล้วก็คือบ่ไปค่ะ เออ ย่านมันได้
ใจก็อยากไปหั้นแหล้ว
ย่านมันได้ 200 แล้วแน่ใจนะอยากไปแล้วปกติไปยังจะบ่ไปซะ เออ ใจก็ไป กะโตก็ไป คนก็ไปนำแต่ว่าเนาะ เออ สิไปแต่ใจต่อแต่จิตไปบ่คะ บ่แม่นผีนะคะ ร้อนรน พักผ่อนสักหน่อยค่ะ แล้วพี่น้องก็จะมาใส่ขี้จิรอนำกันนะคะ ห้าสิแล้วนะคะ 300 กว่าตัว 320 เท่าไหร่นะ
20
320 ตัวเนาะ 320 ตัวไม่ใช่น้อยๆ นะคะ อุ้ยตายยัวๆอยู่ ตายชัวยัวอยู่นี่พอ ขุดได้มื้อละ300 300อยู่ตุ้ยตุ้ยนะคะ ตุ้ยตุ้ยนี่จะค่ะมีพี่ใจดีสั่งพิเศษค่ะ ให้ตัวละ5 บาทจริงๆนะคะ แต่ให้ตุ้ยตุ้ยขุดนะคะ สั่ง300ตัวค่ะ แต่ตุ้ยตุ้ยต้องขุดคนเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งนางว่านางจะไหวไหมอุ้ยแค่300เองเนาะ ทำอย่างอื่นตักหินเมื่อยกว่าหั่นอีกนางว่า
โอ้ยนางเก่งอยู่แล้ว
<laughs> 300ตัวนั่นคือสิขุดแป๊บเดียวนั่นแหละค่ะ <laughs> 300ตัวแล้วก็มาใส่ขี้แล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็แช่ตู้ไว้นะพี่น้อง ก็ยังกินได้ใช้ได้นะคะ สั่งจองกันเข้ามานะคะ สั่งจองกันเข้ามานะคะ แมงจะหล่อ แมงจิหล่อตัวละ5 บาท 5 บาทค่ะ สั่งเข้ามาตอนนี้ฟรีตัวละ5 บาทเหมือนเดิมนะคะ
มีเฉพาะตอนนี้นะคะ
หรือถ้าผู้ใดใจดีก็
มีเฉพาะตอนนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
โซ อะไรนะ โอนค่าไอ้คันเทนาขาดด้วยนะคะ <laughs> พี่คิว พี่คิว อย่าลืมค่าคันเทนาขาดนำเด้อ เออ เจ้าว่ามันสิจักคันนี่ ขุดมานี่นะ ได้ คันสิรวมทำธุรกิจร่วมกัน ฉันเป็นผู้ขุด พี่เป็นคนขาย พี่เป็นพนักงานขาย ฉันเป็นพนักงานขุด
โอ้
ฉันต้องได้ 70-30 นะคะ <laughs> 70-30 นะคะ อารอนตับแตกจังเลย วันนี้มันรีบเริ่มตายนำแล้วนะนางเฒ่า นางเฒ่าก็นางเฒ่า คันขึ้นไปละคันสาม แล้วก็เอากระแป้งน้อยขึ้นไปใส่น้ำ ถุงลงมาใส่ด้วย เดี๋ยวฉันจะเมือนึ่ง ฉันไปจับนึ่งแล้วก็แช่ตู้ไว้ ไม่ให้กินนะคะ กินก็ไม่กินเยอะหรอก อ๋อ นี่ห้ามกินค่ะ เนาะ แพงไว้ให้ FC กินดีกว่า อ่ะ รีบลง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ขี้จิหล่อนำกันอีกยกหนึ่งนะคะ สำหรับยกนี้ พักยกไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ติดตามยกหน้านะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคน จะได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้สองนางเลยนะคะ วันนี้ก็เก่งเติบนะคะ ขุดไปได้ตั้ง 320 ตัว โอ้ มันแดด รอบเช้านะมันแดดพี่น้องคะ รอบแรกล่ะกะไคแน่ ถ้ากันยังขุดต่อก็ได้ แต่ว่ามันเมื่อย เพื่อสิมาใส่ขี้มันก็ค่ำแล้วพอดีนะคะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นางเฒ่าก็ก้มงบงบดมหืมตัวเองอยู่นั่นแหละ นางล้างหอยค่ะให้หน้าเลยนะคะ